หวัดดีทุกคน อยากดูปรากฏการณ์ที่อธิบายไม่ได้ และเหตุการณ์สุดลึกลับที่คนเจอไหมแหงอยู่แล้ว ไปกัน อืม ลองจินตนาการดูว่าได้ยินเสียงฮึมฮัมที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหนอยู่ตลอดเวลาสิ ถ้าคุณได้ยินมัน แปลว่าคุณคือ สี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกที่ได้ยิน เสียงฮัมนี้ได้รับการอธิบายว่าเป็นเสียงความถี่ต่ำที่ให้ความรู้สึกเกือบจะเหมือนกับการสั่นสะเทือน ซึ่งจวนจะถึงขีดจำกัดการได้ยินของมนุษย์แล้ว คุณจะได้ยินมันชัดน้อยลงเมื่ออยู่ข้างนอก และได้ยินดังขึ้นเมื่ออยู่ในอาคาร โดยเฉพาะตอนกลางคืน ลองคิดดูว่าคุณกำลังนอนสบายๆอยู่บนเตียง แต่ได้ยินเสียงฮัมนั่นสิ เมื่อได้ยินแล้วจะเลิกได้ยินก็ไม่ได้ น่ากลัวมากเลย งั้นมันเริ่มขึ้นได้ยังไงแล้วเริ่มที่ไหน กรณีที่เกิดขึ้นแรกที่สุดเลย ได้บันทึกว่าเกิดขึ้นที่บริสตอลประเทศอังกฤษ ย้อนกลับไปกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นู่นเลย และมีกรณีอื่นๆอีกมากมายที่มีการรายงานจากทั่วประเทศ และส่วนที่เหลือทั่วโลกเช่นกัน นักวิทยาศาสตร์มีทฤษฎีมากมายอธิบายปรากฏการณ์นี้ เสียงฮัมอาจจะเกิดขึ้นจากคลื่นมากมายที่เคลื่อนที่ข้ามท้องมหาสมุทร มันจะทำให้โลกสั่นเมื่อปะทะกับแนวของทวีป หรืออาจจะเกิดขึ้นเพราะว่ามีภูเขาไฟระเบิดและแผ่นดินไหว อีกส่วนหนึ่งเชื่อว่าเสียงนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับฟ้าผ่าที่มากระทบกับพื้นโลก และเมื่อมันผ่ามันก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าแม่เหล็กขนาดใหญ่ แล้วสัญญาณวิทยุความถี่ต่ำเป็นพิเศษที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างเรือดำน้ำหรือสัญญาณ ห้าจี ล่ะ ไม่มีใครรู้แน่ชัด โอ้แต่ทฤษฎีประหลาดๆอย่างหนึ่งเสนอไว้ว่า เจ้าเสียงฮัมของโลกนี้เกิดขึ้นเพราะมันไม่รู้ภาษา แบบว่าที่จะร้องเป็นเพลงอะนะ เออ ช่างเถอะพอดีกว่า พวกคุณรู้ไหมอะไรที่อาศัยอยู่ในเขตสนธยาของมหาสมุทรที่ไม่มีใครเข้าถึงได้ มหาสมุทรคือแหล่งรวมสิ่งมีชีวิต และก็ปกคลุมมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวดาว แต่มหาสมุทรกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรายังไม่ได้รับการบันทึกในแผนที่และสำรวจ รวมถึงเขตสนธยานั้นด้วย คุณดำดิ่งลงไปในมหาสมุทร ยิ่งไปไกลเท่าไหร่ก็ยิ่งมีแสงอาทิตย์ส่องผ่านได้น้อยลงเท่านั้น ถึงแม้พื้นที่ส่วนใหญ่จะไม่มีใครไปสำรวจ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็รู้ว่าที่นั่นเต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ เหมือนที่โลกเป็นอยู่ จุลชีพอย่างแบคทีเรียขนาดเล็กมากที่ต้องใช้กล้องส่องและสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยอยู่ที่นั่น แล้วคุณก็ยังพบปลา ปลาหมึก และสัตว์จำพวกวุ้นที่ดูนุ่มนิ่มหนึ่งดังได้ด้วย สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ปรับตัวเองเพื่ออาศัยอยู่ในความลึกขนาดนั้นได้ ดังนั้นตามกฎหมายสากลจึงบอกว่ามนุษย์ไม่ควรดึงมันขึ้นมาสู่พื้นผิว เพราะอาจจะทำอันตรายแก่พวกมันและระบบนิเวศทั้งหมดได้ เมื่อนักวิทยาศาสตร์ตรวจสอบสัตว์ที่อยู่ในเขตสนธยาที่ว่า สิ่งที่พวกเขาเห็นคือสิ่งมีชีวิตรูปทรงแปลกประหลาด และก็เป็นที่เข้าใจได้ เพราะพวกมันอาศัยอยู่ในที่ที่อุณหภูมิต่ำจนน่าตกใจ และแรงดันน้ำก็สูงสุดๆด้วย กลับไปดูบนพื้นผิวกันสักพักดีกว่า แล้วก็ไปดูกันว่าบอลสายฟ้านั้นเป็นของจริงไหม มันคือก้อนแสงวงกลมที่คุณจะมองเห็นระหว่างพายุฝนฟ้าคะนอง โดยส่วนมากเป็นไปไม่ได้ที่จะคาดการณ์ว่าบอลสายฟ้าพวกนั้นจะโผล่ขึ้นมาตรงไหน อีกอย่างมันก็อยู่ได้แค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น มีแหล่งข้อมูลเก่าๆอ้างถึงเจ้าบอลสายฟ้าพวกนี้ด้วย ดังนั้นสิ่งลึกลับนี้อาจจะอยู่มานานหลายศตวรรษแล้ว ในปี หนึ่งพันหก ร้อยสามสิบแปด คนให้คำอธิบายสิ่งนี้ไว้ว่าเป็นลูกบอลไฟขนาดมหึมา อืม เรียกแบบนี้ก่อนเจอรี่ลีลูอิสจะดังอีกนะ แม่เจ้า บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าบอลนี้เป็นได้ทั้งสีฟ้า ส้ม หรือเหลือง นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงมีรูปทรงอย่างนั้น สิ่งที่พวกเขามีแค่ทฤษฎี นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งสันนิษฐานว่า อาจจะเป็นเพราะรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแนวตั้ง แต่ทฤษฎีนี้ถูกวิจารณ์ยับและไม่เป็นที่ยอมรับในหมู่นักวิทยาศาสตร์มากมาย ทฤษฎีที่คนพูดกันมากที่สุดคือ มันเกี่ยวพันกับธรรมชาติของฟ้าแลบ มันคือประจุไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาจากการที่ขั้วบวกและขั้วลบภายในก้อนเมฆไม่สมดุลกันระหว่างเมฆฝนฟ้าคะนองและพื้นผิวด้านล่าง นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า สายฟ้าแลบอาจจะทำให้อุณหภูมิอากาศรอบๆสูงกว่าพื้นผิวดวงอาทิตย์ได้ถึง ห้า เท่าเลย อากาศที่ขยายตัวและสั่นสะเทือนทำให้เกิดฟ้าผ่า แต่ก็ยังไม่ได้อธิบายว่า แล้วทำไมถึงออกมาเป็นสายฟ้าทรงลูกบอลแบบนี้ได้ คนมากมายรายงานว่าพบเห็นแนวแสงแปลกประหลาดบนท้องฟ้าใกล้เมืองลักเนา ประเทศอินเดีย พวกเขายังถ่ายรูปและวิดีโอของแสงพวกนี้ไว้ด้วย เพื่อยืนยันว่าไม่ได้แกล้งหลอกกัน แนวแสงไฟประหลาดนี้เคลื่อนที่ผ่านท้องฟ้าอย่างช้าๆ โดยขณะที่ปรากฏการณ์ประเภทนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ผู้คนมากมายจึงสงสัยว่าคนจากอารยธรรมต่างดาวนอกโลกอาจจะมาเยี่ยมเยือนเรา บางคนก็เชื่อว่ามันอาจจะเป็นวิญญาณมนุษย์ แต่นักวิทยาศาสตร์สยบข้อโต้แย้งทางโซเชียลมีเดียทั้งหมดแล้ว ปรากฏว่าจุดสว่างนั้นคือขบวนดาวเทียม Starlink ห้าสิบเอ็ด นั่นเอง เรื่องลึกลับถัดไปคือสิ่งที่เหมือนเยลลี่ตกลงมาจากฟ้า ให้นึกภาพเช้าอันแสงสงบสุขในสวน แล้วจู่ๆก็เริ่มมีฝนตก แต่แทนที่จะเป็นเม็ดฝนหยดลงมา กลับเป็นก้อนหนืดเหนียวเหมือนเยลลี่ตกกระแทกพื้น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในโอ๊กวิลล์ รัฐวอชิงตัน ในฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ กว่า สาม สัปดาห์ถัดมาปรากฏการณ์แบบเดียวกันก็เกิดขึ้นอีกกว่า ห้า ครั้ง คนในพื้นที่แจ้งว่าพบก้อนหน้าตาเหมือนเยลลี่เรืองแสงนี้ แต่ยังไม่จบเท่านั้น หลังจากฝนตก คนก็เริ่มป่วยและมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบตัวอย่าง และพบแบคทีเรียสองชนิดในก้อนเมือกโอ๊กวิลล์นี้ แต่สิ่งที่น่าประหลาดคือไม่มีตัวอย่างก้อนเมือกนี้เหลืออยู่แล้ว แม้กระทั่งในกรมสุขภาพของรัฐวอชิงตัน เหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย และยังคงเป็นปริศนาว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรกันแน่ เรื่องถัดไปคือวงแหวนนางฟ้า ชื่อฟังดูเท่กว่าวงแหวนเอลฟิกเนาะ ปรากฏการณ์ที่ว่าได้ชื่อเล่นนี้มาจากเห็ดราที่มีลักษณะเป็นวงกลมสมบูรณ์ แล้วเจ้าวงกลมนี้โผล่ขึ้นมาทำไมล่ะ มีตำนานและนิทานเกี่ยวกับวงแหวนนางฟ้านี้เล่าต่อๆกันมาในหลายประเทศ อย่างเช่น ในตำนานพื้นบ้านของอังกฤษและเซลติก ซึ่งเป็นไปตามชื่อเลย คือเพราะนางฟ้าหรือเอลฟ์เต้นรำเป็นวงกลมและทำให้เกิดวงแหวนนี้ขึ้น ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันคือเห็ดราที่มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งเติบโตอยู่บนพื้นผิวแล้วงอกออกมาเป็นปมเล็กๆรูปวงกลม หนึ่งปีผ่านไปก็จะออกมาเป็นอย่างที่เห็นนี่เลย เห็ดที่โผล่ขึ้นมาบนพื้นผิวทำให้เกิดวงแหวนเอลฟ์ แต่ที่น่าสนใจก็คือ ทีแรกวงกลมเล็กนิดเดียว แต่ยิ่งเห็ดเจริญขึ้น มันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สิ่งลึกลับถัดไปเกี่ยวข้องกับปลา แวบแรกมันดูเหมือนอะไรธรรมดาธรรมดา ปลาชนิดนี้ว่ายอยู่ในทะเลและใช้เหงือกของมันหายใจ ก็เหมือนกับปลาตัวอื่นทำแต่มันซ่อนความลับอย่างหนึ่งไว้ตรงที่มันไม่เหมือนกับปลาตัวอื่นก็คือปลา Grunion ตัวนี้สามารถหายใจบนบกได้เหมือนกันสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ขึ้นจากน้ำเพื่อมาวางไข่พวกคุณจะได้เห็นขั้นตอนนี้หลายคืนหลังจากพระจันทร์เต็มดวงตอนที่น้ำทะเลขึ้นสูงกว่าปกติในช่วงตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนสิงหาคม น้ำจะขึ้นช่วยพาปลาขึ้นมาบนหาดที่นั่นตัวเมียจะขุดหลุมในทรายด้วยหางจากนั้นตัวผู้จะว่ายวนไปรอบๆพวกมันเพื่อผสมพันธุ์ไข่ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาแค่สามสิบวินาทีจากนั้นพวกมันทั้งคู่ก็จะกลับลงไปในน้ำส่วนไข่น่ะหรอใช่แล้วก็ซ่อนอยู่ในทรายต่อไป ภายใน สิบถึงสิบสี่ วันลูกปลาน้อยก็จะกลับไปที่ทะเลน้ำขึ้นหรือพระจันทร์เต็มดวงจะทำให้น้ำขึ้นสูงอีกแล้วคลื่นก็จะซัดไข่กลับลงไปในน้ำคลื่นนี้ไม่ใช่แค่ช่วยให้ปลาน้อยได้กลับบ้านแต่ยังช่วยซัดส่วนที่ปกป้องไข่ของพวกมันให้แตกออกด้วย พวกคุณเคยได้ยินชื่อต้นไม้แห่งชีวิตไหมไม่ใช่แบบในหนังของเทอร์เรนซ์มาลิกนะพวกเขาให้ชื่อต้นไม้อย่างนี้เพราะมันเติบโตกลางทะเลทรายต้นไม้นี้ล้อมรอบด้วยทรายแต่ก็หยุดไม่ให้มันเติบโตสูงถึงสิบเมตรไม่ได้และอยู่มานานถึงสี่ร้อยปีแล้วส่วนเรื่องลึกลับก็คือจุดที่พบน้ำและสารอาหารอื่นๆเพราะรอบๆนั้นหลายกิโลเมตรไม่มีแหล่งอาหารที่ไหนเลยเห็นได้ชัดว่าต้นไม้สายพันธุ์นี้ปรับตัวเองให้เข้ากับสภาวะแห้งแล้งของทะเลทรายได้ดีมากพวกมันรอดชีวิตได้เพราะระบบรากที่หยั่งลึกรากไชลงไปใต้ดินและไปถึงแหล่งน้ำใต้ดินต้นไม้สีเขียวขนาดใหญ่ที่มีใบเขียวขจีดูสุขภาพดีบนเนินทรายเล็กๆนี้คุ้มค่าแก่การไปชมเลยล่ะดังนั้นพื้นที่ตรงนี้จึงกลายเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวในท้องถิ่นทุกปีมีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมราว ห้าหมื่น คน ลางสังหรณ์สัมผัสที่หกหรือสัญชาตญาณคุณจะเรียกอะไรก็ได้ทั้งนั้นเวลาที่คุณคิดถึงเรื่องนี้คุณอาจจะนึกได้ว่าคุณไม่รู้แน่ชัดเลยว่ามันทำงานยังไงเราคาดการณ์บางเรื่องหรือรู้อะไรเองได้อย่างไรนักจิตวิทยาก็เริ่มสงสัยอย่างเดียวกันพวกเขาศึกษาหัวข้อนี้และสรุปได้ว่าพวกเรามีแนวโน้มที่จะใช้จิตใต้สำนึกเลือกข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเราดังนั้นเราจึงมีข้อมูลที่จำเป็นอยู่แต่ระบุแหล่งที่มาไม่ได้ดังนั้นถ้าสัญชาตญาณบอกคุณว่าให้คุณดูวิดีโอชีวิตสดใสผมว่าคุณก็ควรจะทำตามที่มันบอกนะไม่คิดแบบนั้นหรอ <laughs>